เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนเราเข้าสู่ One Night Stand Party Animal นั่นเองนะครับผม
ครับผม
Yeah
อย่างที่เราสัญญากันไว้ครับ วันนี้แน่นอนนะครับ
ครับ
มี 3 ศิลปินมาเยี่ยมเยียนเราครับ
ถูกต้อง ใช่แล้วแล้วก็เป็น 3 ศิลปินนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้โยกกันตลอดทั้งคืนใน 5 Live แน่นอนเพราะว่าเขาจะมาอุ่นเครื่องครับก่อนที่จะไปปาร์ตี้กับแฟนๆทั่วประเทศเลยครับ
ครับ
ถูกต้องครับผม พวกเขาพร้อมกันอยู่แล้วนะครับเพลงแรกกันเลยครับกับโบลิ่งปาโมทย์ปาทาน
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็เป๊กผลิตโช
เย้
ค
Yeah. Ooh.
ฉันอาจจะชอบเอาแต่ใจ ฉันอาจดูร้ายในบางอารมณ์ไม่ค่อยจะอดทนประชดประจัน บ่อยๆมากมายแต่ก็รักเธอ เกินกว่าคนไหน ไม่เคยเห็นใคร จะดีเท่าเธอ แต่บางครั้งมันก็พลาดไปอย่างนั้น ก็เลยอยากรู้ ก็เลยอยากถามว่าเธอไปได้ไหมเธอกับความผิดพลั้งที่มันไม่ตั้งใจเพราะฉันมันก็เป็นแบบนี้ หากเธอจะรัก อยากให้เธอรักนิสัยไม่ดีที่ฉันมี เมื่อเธอและฉันทุกคนก็ต่างมีดีไม่ดีในตัวรวมกัน แค่เราเข้าใจกันก็มากพอ Yeah. Let's go.
จะบอกจะไปวันนั้นก็กลัวไม่ดี จะบอกเธอเมื่อวันนี้มันก็วุ่นวาย แต่หากจะบอกพรุ่งนี้ใจมันก็กลัวว่าจะ สาย บรรยากาศคืนนี้เหมือนเป็นใจให้แล้ว มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพัง โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไหร
Yeah, this is police in the house now. Here we go, here we go.
นี่ถึงเวลาหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby ดีหรือยัง แต่หากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โหสาม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ศิลปินนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จากค่าย Humbrella นั่นเองนะฮะ
เฮ้ย
เรา
ต้อง
ครับเย่
พยายามจะยืนเบียดบนเวทีให้พอ
เดี๋ยว ครับ ต้องขอชมนิดนึงนะฮะว่า
ครับ
ครับ
3 ศิลปินนี้มาจากค่ายเดียวกันและสามัคคีกันมากๆเลยนะ
ว่า ฮะ
ถูก
ครับ
ครับเวลาร้องเพลงของแต่ละคนนี่ก็ช่วยกันร้องนะครับน่ารักสุดๆเลยนะครับผม
ใช่ครับเขามีลูกรับลูกส่งกันเก่งมาก
ใช่โอ้อยู่ด้วยกันมาตั้งนานอย่างนี้
ใช่แล้วนะครับมาพูดกันหน่อยนึงครับ
ฮะ ครับ
ทั้ง 3 คนนี้จะไปทัวร์ต่างจังหวัดด้วยกัน
ใช่ค่ะ
กับงานที่มีชื่อว่า Move and Strike Night Party อันนี้คือเป็นเหมือนโปรเจกต์ที่จะไปทัวร์ต่างจังหวัดถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ไปทั้งหมดกี่จังหวัดครับ
โอ้โห 13 จังหวัด
13 จังหวัด
เยอะมาก
ประมาณ
อ่องเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ว่ามีจังหวัดอะไรบ้างอ่องจะให้พี่ปาโมทปาทานเป็นตัวแทน
นะฮะ ครับอ่ะ
ครับผม
ในฐานะที่พี่เป็นนักร้องครับ
ครับผมมี
ครับ
เรามีกฎอย่างหนึ่งว่าพี่ต้องพูดทั้ง 13 จังหวัดภายใน 1 ลมหายใจเดียว
ได้ครับผมจะ
โอ้โห
พร้อมไหมครับ
พยายามครับผมจะพยายามครับ
พี่ไม่ใช่กบนะครับ
พร้อมไหมครับ
ครับผม
ฮะ
1 2เดี๋ยวพี่พอนะครับ
ยังครับโอ้โห
หายใจเลย
หายใจยังหายใจยัง
กระบังลมทำงานแล้วเมื่อกี้
กระบังลม ตัวโยนเลยเมื่อกี้อ่ะ 1 2
ครับผมใช่ใช่
เอ้า
ไปครับ
มีชลบุรีนครสวรรค์พิษณุโลกลำปางเชียงใหม่อุบลราชธานีสุรินทร์โคราชขอนแก่นอุดรธานีสงขลาตรังสุราษฎร์ธานีชุมพรครับผม
ไป
พี่ปาโมทปาทาน
ครับ เรียกว่า
ปอดใหญ่มากนะครับ
ไม่
ตะกี้รอบซ้อมฟังไม่ทันขอรอบจริง
เมื่อกี้ก็เร็วแล้วโอ้เรียกว่าเหนือจด
เจ้า
ฮะ
ใต้ได้เจอกันหมด
ครับ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
แน่นอนครับผม
13 จังหวัดนี้
อีสานก็มี
ฮะ
ไปทำอะไรกันบ้างครับเป๊กครับ
ครับผมก็พวกเราจะไปพบกับแฟนๆทั่วประเทศนะครับเราจะไป
ครับ
meet and greet กันนะครับแล้วก็มีของแบบว่าของสุดพิเศษจากพวกเราไปมอบให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็จะไปเยี่ยมเยียนตามคลื่นวิทยุทั่วประเทศด้วย
ใช่ใช่ครับผม
ครับผม
โอเค
เอาเป็นว่าใครที่อยู่ในบริเวณจังหวัดดังกล่าวที่เราได้ยินนะครับผมก็อย่าลืมรอเจอพวกพี่ๆเขาละกัน
จ้า
ถูกต้องนะครับ
นะฮะแล้ววันนี้นะครับผมพิเศษมากนะครับทั้ง3คนมาพร้อมกับเพลงที่มาโชว์ในสตูของเราทั้ง3เพลงด้วยกันด้วย
ต้อง ถูกต้อง
ไม่รู้ล่ะยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงนั้นนะครับผมเราขอจับไข่กันก่อนดีกว่า
ครับผม
มาดูกันว่าศิลปินเข้าอะไรมาในช่วงศิลปินจับไข่ครับ
ครับ
ศิลปินจับไข่อะ
มาครับผมวันนี้
มีอะไรมาฝาก
เอาอะไรมาฝากกันครับ
ครับ
แน่นอนอยู่แล้วเราอยู่ค่าย Umbrella ใช่ไหม
เนี่ย
แล้วก็มี Umbrella มา
โทษนะครับผม
พิเศษตรงมีลายเซ็นของพวกเราทุกคนด้วย
นี่มีลายเซ็นด้วยนะครับทั้ง 3 ท่าน
แล้วก็มีปลอกหมอนด้วย
กับหัวกับหัวครับกับหัวครับคุณโบลิ่งกับหัวครับ
เป็นเศษผ้าที่ตัดออกมาจากเอวของโบลิ่งอีกเที่ยวหนึงนะครับ
ไอ้ที่แหว่งๆเนี่ยนะฮะแหว่ง
แหว่งไปเนี่ยนะฮะครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครเนี่ยจะได้ของเหล่านี้ไปท้ายรายการนั่นเองเราจะจับไข่กันนะครับ
ถูกต้องครับผม
One two three four what La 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 five
เรียบร้อยนะฮะ M Idol กับเพลงที่มีชื่อว่าซื้อนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนต้นรายการนะครับ เต้ยได้บอกไปแล้วนะฮะว่าวันนี้จะได้ฟังเพลงพิเศษนะฮะจากทั้ง 3 คนอย่างแน่นอนนะฮะ และตอนนี้พวกเขาพร้อมอยู่แล้วโบลิ่งเป๊กผลิตโชคและปาโมทย์ปราธานครับผม
Yeah, no, whoa, yeah, yeah, whoa, yeah, whoa, whoa, oh, baby, I don't know, I don't know. Oh, whoa, listen. ก็เพราะเคยแต่เจอคนใจร้ายใจร้ายสุดท้ายใจก็เลยไม่อยากรักก็เลยต้องพักใจเอาไว้ไม่รักใครต่อใครมันยังซ่อมใจไม่เสร็จเลยสักทีไม่รู้เธอจะหาว่าเก่งไหมอยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม I want to know เธอโกรธฉันไหมที่ฉันเป็นแบบนี้อย่างนี้ พยายามสนใจอยู่เสมอก็ยังจะไม่หายแต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตัวฉันเป็นอะไรก็เริ่มจะชินนะก็แบบว่าได้อยู่คนเดียวแต่ไปก็เริ่มจะห่วงความสดเขาแล้ว
ยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรักมันอยากพักมันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร ขอเวลาหน่อยวันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะขอที่จะขอมันอยากลบเรื่องในวันนั้นยังไม่พร้อมจะขอใคร ถ้าจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิม
เธอรอฉันได้หรือเปล่า
ช่วยปรบมือหน่อยแล้ว Come on.
Oh baby oh yeah. ที่ตรงนี้นั้นมีแต่ความรัก ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา ที่ตรงนี้นั้นไม่เหงา ไม่ต้องมีน้ำตา เมื่อฉันได้พบเธอก็เปลี่ยนไป Yeah Whoa. Let's go Let's go Let's go
เธอทำให้โลกสวยงามดังในวัน
วันที่เธ
นั้น เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมา
อ เธอนั้นไม่เหมือนกับใค
ย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมา
รๆ คำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อได้
ย
รักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้
เข้าใจคำคำนี้
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม ว้าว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 
เย้ สุดยอดครับ
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
เฮ้ย เพลงนอกจากพอแล้วก็มี groove ทำให้เราแบบนี่นะ
โยกย้ายเต้นตามได้
โยกตามตามนะ
สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยนะ
ฮะ
มันเป็นอะไร
ครับ
ครับ
ที่แบบลงตัวมากแล้วดู relax แล้วก็เราก็โยกตาม่ไปได้
ใช
แล้วก็ดูสนุกมาก
ดูครับกลมกล่อมมากๆนะครับสำหรับโชว์เมื่อกี้นี้แล้วก็เป็นโชว์พิเศษที่ทำให้กับชาว
ถูกต้องครับ
5 Live โดยเฉพาะเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้ง 3 ท่านนะฮะ
ขอบคุณมากจริงๆครับผม
ครับ
โอ้โห เนี่ยขนาดดูในสตูดิโอของเราเนี่ยยังเพราะแล้วก็สนุกขนาดนี้
ครับ
ใช่ครับปอ
ไปโชว์กันต่างจังหวัดนี่น่าจะสนุกมากๆแน่นอนนะครับ
ถูกต้อง
ครับ
ชื่อการโชว์ที่จะไปต่างจังหวัดเนี่ยคือ Move and Strike นั่นเองนะครับ
ครับ
Move and Strike Party นะครับครับผมนะฮะ
Move and Strike Night Party
ฮะ
Move เนี่ยมาจากชื่ออัลบั้มของคุณเป๊กผลิต โชค
Let's move
Let's move
Let's Move Strike เนี่ยมาจากของโบลิ่งชื่อว่า
ใช่ครับ
Strike
ใช่
ครับ
แล้วคุณปาโมทย์ครับ
ของพี่อะพี่
ผมเป็น and ครับ เป็นตัว and พอดี
แอ
เข้ามา
นพอดีเชื่อมกัน
มาเชื่อม จังหวะเชื่อมพอดี move and strike พอดี
ครับ อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
เป็น and
อ่ะเป็น and ครับผม
นี่ สำคัญสุดนะครับ
สำคัญนะฮะ
ไม่มี and เกิดไม่ได้เลยนะครับ
ไม่มี and งานนี้ไม่มานะฮะ
ไม่มา
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
แต่สิ่งหนึ่ง
ครับ
ที่
ครับผม
ครับ
ผมกังวลกับ and นิดหน่อย
ทำไมครับ
ครับผม
เราเคยเห็นเป๊กเต้น
ใช่ใช่ใช่
เราเคยเห็นโบลิ่งเต้น
ครับครับ
เออ
แต่คุณแอนผมยังไม่เคยเห็นเต้นเลย
โอ้โห
แล้วมานึกออกป่ะแล้วงานคือโปรโมทไว้บอกว่าเอ้ยทุกคนจะได้ไปเต้นกันอย่างนี้
โอ้โห ครับ ครับ
ปาร์ตี้ไป
นึกออกไหม
ผม
เต้น ครับ
ก็
สามารถโชว์ให้เราดูหน่อยได้ไหมเป็นการ
ครับ
confirm ว่าโทษนะครับปาโมทย์เต้นได้
ครับ ไม่ต้องขอโทษหรอกครับตอนนี้ ที่บ้านคุณแม่ก็ดูอยู่ ผมไม่แคร์อยู่แล้วจุดนี้
โอเค
เต้นเลย
อย่างนั้นเนี่ย
จัดไปเห็นพี่ปาโมทลุคนี้มาก่อน
จัดไป เอาเพลงใครดีฮะเพลงคุณโบลิ่งดี
นะฮะ
เอาโบลิ่งมาโบลิ่งมาฮะ
ไหมครับ จัดไป
ไม่ยอมไม่ยอมฮะ
เดี๋ยวจะหาว่าเต้นเพลงเพื่อนไม่เป็น
มา
โอเคขอดนตรี1
โชว์
2ไปครับ
เอ้า
ว้าวว้าว
พี่ปาโมทบอกแค่นี้พอแล้ว
หลังไม่ค่อยดีช่วงนี้ เตะฟุตบอลบ่อยด้วย
เฮ้ยแต่มีแววเขาได้อยู่สเต็ปเขามี
มา พี่
เตะขาเป้ากับขาดครับผม
ผมพูดตรงๆ
ผมบอกได้เลยครับ
ครับ
คาดหวังไว้น้อยกว่านี้ไอ้
เฮ้ยเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
ไม่
เฮ้ยผมชอบพี่มากเลยอ่ะเออ
จริงเหรอฮะ
อ้าวเพลงมาแล้ว พอแล้วจะแกล้งพี่ปาโมทไปไหนเนี่ยทีมงานเรา
เดี๋ยวถ้าอีก2รอบเดี๋ยว backstage เจอกันนะฮะ
อ้าว
เวิร์ด
โอ้มีจังหวะช็อตด้วยต้องมีจังหวะช็อตด้วย
อ้าว
ขอใหม่หน่อยขอใหม่อีกที
อีกใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เฮ้ย
เอาอีกฮะ
เต้ยพอ
ให้แก้มือ
สงสารพี่
แต่เดี๋ยวก่อน
ช่วยดูอายุด้วยนะครับ
เพราะว่าโชว์เนี้ยเขาก็มีไปโชว์พิเศษตามต่างจังหวัดเหมือนกันเพราะว่า
จะคุยกันรู้เรื่อง
แกล้งกันไปไหน
แล้วพี่ก็เล่นกับเขาด้วยนะครับ
ไม่
น่ารักไง
ข้างบนส่งมาผมไม่เท่าไหร่ผมชอบที่พี่เล่น
เด็กมันกำลังจะเกิดครับผมเด็กกำลังจะเกิด
เดี๋ยวอัปเดตให้หน่อยเพราะว่ามีคนในแฟนเพจเขาบอกว่าไปเห็นโชว์พิเศษ
ครับ
มีการเต้นอะไรอย่างนี้จะได้เห็นโชว์แบบนี้กันอีกเรื่อยๆหรือเปล่า
ใช่ครับแน่นอนครับเรา3คนไปนอกจากที่เราจะไปมีเพลงเพราะๆแล้วเราจะมีโชว์สนุกๆไปฝากแน่นอน
อะไรแบบนี้เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกัน
ครับผม
แต่ผมว่าผมได้ยินเสียงหอบของพี่ปาโมทนิดหน่อย
เดี๋ยวขอเช็ดชู่ไว้สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้
งั้นเดี๋ยวผม
เปลี่ยนผ้าเช็ดตัวเลยดีกว่าครับผม
ผมให้ทั้ง3คนพักก่อนแล้วกัน
ครับผม
แต่ว่าเรายังเต้นกันต่อได้กับเพลงนี้ของฮั่นบิดครับ
1 2 3 4 what? La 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 5 live.
เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาจับไข่กันตามกฎธรรมเนียมของเราแต่ปกติแล้วเนี่ยนะครับเราจะจับไข่แบบจับฉลาก
ใช่
หยิบขึ้นมาเปิดไข่ปุ๊บเป็นชื่อไข่ก็ได้ไปแต่วันนี้ครับในเมื่อชื่องานของเราคือ
อะไรครับ
Move and Strike Night Party ดังนั้นเนี่ยเราเลยจะเป็นต้อง move แล้วก็ strike กันด้วยการโยนโบลิ่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีการเปลี่ยนกติกาการแจกของรางวัลของเรานิดหน่อย
กติกาจะเป็นอะไรขอเชิญทางด้านนู้นเลยครับ
มาเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ศิลปินของเราลงทุนมาก
เป๊กดูน่ารักจังเลยอ่ะ แล้วก่อนพี่ปาโมทก็ดูน่ารักเลยอ่ะ
อ่ะ
เอาละครับ
ของรางวัลของเรามี
นี่
ของรางวัลของเรามี 2 ชิ้นนะครับผมมีร่มกับปลอกหมอน เพราะฉะนั้นเราจะแจกให้ 2 ท่าน
ใช่แล้ว
ถ้าลูกไหนรอดไปลูกที่ 1 ก็ได้ไป ลูกที่ 2 ก็ได้ไป
คืออย่างนี้ลูกบอลเราจะมีชื่อติดอยู่ด้วยไง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดลูกบอลลูกไหนเข้าไปที่ช่องเนี้ย เราจะเอาสองท่านก็ได้รับของรางวัลไป
เป็นชื่อน้องๆที่อยู่ในสตูดิโอของเรานั่นเองนะครับ
พร้อมไหมครับเต้ย
ครับผมเดี๋ยวผมขอตะกร้าของผมก่อนไหม
ครับ
ได้เห็นชัดๆกันนะครับ
เอาพร้อมกันเลย
เอาพร้อมกันเลยแล้วกัน
โอเค
โอเคมาพี่อ๋องผมพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วมาหนึ่ง
สองสามไป ไปหนึ่งสองได้แล้ว
อ่า
ครับ
ทีมงานครับช่วยเอาโบว์ลิ่งออกให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวศิลปินของเราจะ
ครับ ให้อยู่ตรงนี้แหละ ให้อยู่อย่างนี้แหละ <laughs> น่ารักดีฮะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ซาวส่งมาอย่างยิ่งใหญ่ผมจะประกาศแบบยิ่งใหญ่เช่นกัน
ฮะ
Ladies and gentlemen
เย้
ผู้ที่ได้รับของรางวัลไปได้แก่
ครับ
คุณเพรว
มา
เห็นไหมปาเป้าไม่ได้ แต่ได้ของรางวัลจากศิลปินนะจ๊ะ
ครับเดี๋ยวเชิญศิลปินมูฟมาทางเวทีของเราหน่อยละกันนะฮะ
เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งด้วยครับผม
อีกชิ้นหนึ่งครับผม
คนที่ได้รางวัลได้แก่คุณ
คุณอะไรครับ
จ๋าคุณพนิดาสร้อย
สร้อย
สร้อยอะไรอ่ะ
คุณมีคุณ
คุณพนิดามี
คุณจ๋าคุณจ๋า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับนะฮะเอาละครับ
ใครจะเอาอะไรเป่ายิงฉุบกันเอาเอง
เชิญให้ศิลปินของเรามอบของรางวัลให้หน่อยแล้วกันนะครับ
โอเค
ครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนครับน้องคนนี้เขาได้ล่มไปแล้วจะให้ล่มเขาอีกเหรอเดี๋ยวก่อน <laughs> เป่ายิงฉุบกันไหมแฟร์
ชนะได้ปอกหมอน
ชนะได้ปอกหมอน
หนึ่ง
สองอ้าวน้องยังงงอยู่เลย <laughs> เป่ายิงฉุบเล่นไง <laughs> รับไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวไปตกลงกันเองเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับสุดท้ายให้ตัวแทนละกันให้พี่ใหญ่ฝากสั้นๆครับ
พี่ใหญ่ฮะ
โอ้แรงครับก็ฝากคอนเสิร์ตพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ตามจังหวัดที่เราจะไปนะครับก็มาสนุกกันได้กับ Move and Strike นะครับ
Party
เย้แล้วก็เราจะทัวร์ขึ้นวิทยุก่อนตอนกลางวันครับแล้วก็ตอนคืนเราก็จะมีปาร์ตี้กันอย่างแน่นอนครับสนุกแน่นอนทุกที่ครับ
มาเจอกันให้ได้นะครับ
ครับผมทั้ง 13 จังหวัดอย่างนี้ขอบคุณด้วยนะครับ ทั้ง 3 ท่านเลยขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ขอบคุณที่การติดตามด้วยเจอกับ 5live ใหม่วันจันทร์ครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ติดตามกันด้วยนะ
สวยงามกันในวันนั้น
1 2 3 4 what? La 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 5 live.